สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องโต๊ะปิ้งย่างโต๊ะบาร์บีคิวนะ อันนี้คือโต๊ะสำหรับปิ้งย่างหมูกระทะเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยนะครับบาร์บีคิวนี่แกะกล่องเลยนะเพิ่งได้มายังไม่ได้ทำอะไรกับมันเลย จะมาแกะกล่องให้ดูแล้วก็มาเห็นพร้อมกันตรงเนี้ยครับ ยังไม่ได้แกะอะไรเลยนะครับ แม่บ้านสั่งมาว่าเวลามีแบบ จะกินหมูกระทะอะไรกันอย่างเงี้ยแล้วมันแบบ ไม่มีโต๊ะอ่ะนะครับ อันนี้คือกล่องเขาก็จะมาอย่างนี้เลยนะนี่ โหด้านใน โอ้ อันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะ นี่นะครับเป็นแบบนี้มาเลย ตรงโต๊ะเขาก็จะหุ้มอันนี้มาอีกชั้นหนึ่งนะ ไหนละคัตเตอร์ นะฮะ อันนี้เป็นฟองน้ำกันกระแทกนะครับเอาออกก่อน ปุ๊บ มีโต๊ะ อันนี้น่าจะเป็น เตากับ เหล็กเนาะ เดี๋ยวผม ขอแกะพวกนี้ให้หมดก่อนนะจะให้ดูว่ามันมีอะไรกี่อย่างบ้างนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นขามันนะครับ นี่เป็นขา อันนี้เป็น เขาเรียกอะไรกระทะเนาะกระทะกลมปิ้งย่างนะครับ ส่วนนี้น่าจะเป็นเตา ครับ
ถึงน่าจะเป็นโต๊ะ
เซตเตา เป็นโต๊ะลูกเป็นโต๊ะอันนี้คือ มันมีทั้งโต๊ะทั้งเตามาในตัวเลยนะคือเราไม่ต้องไปซื้อเตาเพิ่มนะครับ
คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวจะบอกว่า อันนี้มีคู่มือด้วยนะเห็นปะมีคู่มือเล็กๆให้หนึ่งแผ่น
นี่คืออะไรอ่ะ
เตาไงคะลูก
เตาเหรอ
โต๊ะปิ้งย่างหมูกระทะ เดี๋ยวขอพ่อแกะก่อนนะคะ
มันทำด้วยเหรอ
ใช่ใช่ โอ้ นี่
มันมีได้ไงอ่ะ
ส่วนอันนี้เป็น โต๊ะนะครับโต๊ะกลมขอบมันจะเป็นขอบยางนะอันนี้มันหลุดมาเดี๋ยวผมใส่เข้าไปใหม่ได้ เป็นขอบยาง นะแบบนี้ อันนี้จะเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยประมาณ
สวยหอมจังเลยอ่ะ
ค่ะเส้นผ่านศูนย์กลาง60เซนนะครับส่วนตัวเนี้ยน่าจะประมาณ30เซนนี่แหละ ใส่ขอบยางได้ครับโต๊ะ ด้านหลังมันก็จะเป็นแบบนี้ ไม้หนาประมาณเซนกว่าๆนะ เนี่ยหนาอยู่นะไม่ใช่แบบบ้องแบงนะครับไม่ได้บางๆแบบ น่าเกลียดนะแบบเนี้ยโอเค อ่ะ ส่วนอันนี้เป็นถุงนะครับ ถุงผ้าเวลาเราไม่ใช้แล้วเราก็พับเก็บมาใส่นี่นะครับมีซิปให้ อันนี้คือเวลาเราจะไปแคมปิ้งอ่ะ ไปแคมปิ้งนอกสถานที่อะไรอย่างเงี้ยก็เอาใส่ถุงแบบเนี้ย มันก็จะได้เก็บง่ายนะครับคือมันมีหูหิ้วอย่างเงี้ยเอาใส่ท้ายรถไปได้เลย เดี๋ยวเรามาประกอบกันนะครับ อันนี้ขามันเนาะ เอาด้านแหลมออกไปทาง มันไม่มีน็อตนะ ก็คือสามารถเอาขามันใส่อย่างนี้ได้เลย เดี๋ยวก่อน <laughs> รู้สึก ตรงเนี้ยมันจะมีรูอยู่สองข้างนะครับแล้วไอ้ขาเนี่ยมันก็มีแง่งๆอย่างเงี้ยฮะให้เราสอดเข้าไปแล้วก็เอาตรงแง่งๆเนี่ยมันเข้ารูเนี่ย นะครับเงี้ยมันก็จะอยู่เห็นปะ เวลาจะหบเข้ามาแล้วก็บีบแล้วก็หดเข้ามาอย่างนี้ ครับอันนี้อันแรกเนาะ มันมี3ขานะครับ เป็นขาเหล็กที่เหล็กตันนะค่อนข้างแข็งแรงอยู่ นะครับเหล็กตันแล้วก็ตรงปลายของขาเนี่ยมันมียางหุ้มอยู่เพราะฉะนั้นเวลาที่เรากางตรงในบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่เป็นรอย นะครับมันไม่มีรอย บางคนกลัวรอยขีดข่วนไง นะครับ เดี๋ยวกันนะใส่รู ใส่ให้มันตรงรูนิดนึง อย่างนี้โอเค อันนี้ฝืดนิดนึงเดี๋ยวขยับได้ละ อันที่สองแล้วก็อันที่สาม ต้องขยับนิดนึงนะโอเคได้ละถ้าแบบนี้คือพับได้3อัน ลักษณะเขาก็จะเป็นอย่างนี้ เนี่ยเวลาพับเสร็จแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับไม่ได้เกะกะนะก็คือแบบ ทรงกลม อันนี้ตั้งเรียบร้อย เดี๋ยวขอดู คู่มือเขาบอกให้ใส่อย่างนี้นะครับ อันนี้น่าจะใส่อันแรก เนาะน่าจะใส่อันแรกตรงขอบเนี่ยมันจะมีให้ใส่น้ำนะครับเพื่อแบบไม่ให้ตัวเนี้ยมันร้อนเกินไปนะครับใส่น้ำได้นี่นะ นี่มันก็จะพอดีกับอันนี้เลย อันนี้จะเป็นเตา นะครับ เป็นเตา หนาอยู่แหละ นะครับคล้ายๆใช้แทนเตาอองโล่แหละพอวางนี่ปุ๊บมันจะอยู่ได้เลยก็ใส่ถ่านอะไรเข้าไป อันนี้ก็จะเป็น <laughs> เขาเรียกอะไรอะเตาอะที่มันเอาวางถ่านอะ หลังจากใส่ไปแล้วมันจะห่างประมาณ1นิ้วเพื่อให้มีลมระบายหรือขี้เถ้าหล่นลงไปด้วยนะครับนี่นะ อันนี้ก็หนาอยู่ นี่ นี่ใส่ไปแล้วใช่ไหม อ่ะ ถ้าเราอยากจะปิ้งย่างวางบนนี้เลยอ่ะปิ้งเห็ดปิ้งอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถวางไว้อย่างนี้เลยแต่ ปกติถ้ามันร้อนเราจะเติมถ่านอะไรมันจะร้อนใช่ไหมเราต้องใช้ตัวนี้ไอ้เหล็กเนี่ยเขาแถมมาเห็นปะ อีกด้านหนึ่งเป็นที่เปิดขวดนะครับอันนี้เหมาะกับ ใส่ดริงก์แน่นอนนะครับ ก็หนาอยู่นะ หนาอยู่นะครับก็เปิดได้ส่วนไอ้แง่งๆเนี่ยเอาไว้อย่างเงี้ย อย่างงี้อย่างงี้ นี่ยกมันร้อนเนาะเวลามันร้อนอ่ะเราจะยกไม่ได้นะครับแล้วก็ถ้าใครจะปิ้งย่าง เกาหลีเอาตัวนี้ออกก่อนก็ได้ครับ อ่ะ ก็ใส่ตัวนี้เข้าไปเลยเนี่ยมันก็จะเป็นปิ้งย่างเกาหลี คือน้ำที่มันหยดจากเจ้าตัวเนี้ยมันก็จะลงไปตรงเนี้ยขอบน้ำที่เราใส่ไว้อะนอกจาก ป้องกันมันร้อนแล้วก็มันจะเป็นพวกรองรับพวกน้ำมันอะไรลงไปด้วย ตัวเนี้ยมันจะเอาไว้เวลาเรายกเห็นปะ มันจะมีรูอยู่ตรงนี้ เอาไว้ยกเวลามันร้อน เนาะมันก็จะได้ไม่โดนมือนะครับ แล้วมันยังเหมาะกับ
แล้วว่าทำ อย่างเงี้ย
หมูกระทะใช่ใช่ มันยังพอดีกับ กระทะนะครับกระทะหมูกระทะปกติทั่วไปเราอ่ะจะเอามาใส่ตรงนี้ก็ได้นะ เคยเห็นเขาใส่อยู่ ถ้าเราเอาตะแกรงตัวนี้ใส่แล้วเราเอาตัวนี้วางได้ไหม ก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร แต่เราจะล้างสองรอบทำไม <laughs> ในเมื่อเราเลือกนะครับก็แบบนี้แบบนี้เอาแบบไหนก็ได้
อันนี้
โอเค
ก็ไปเนี้ย
อันนี้นะคร
ขึ้นบนั
บนี่นะครับเตาปิ้งย่างบาร์บีคิวหมูกระทะนะครับถ้าใครสนใจก็
อันนี้ เป็น
ลองดูในลิงก์นะครับตะกร้าด้านล่างนี้นะ
อันนี้เป็น
นี่นะ
อันเรื่องนี้
โอเค <laughs> โอเคนะครับนี่นะครับ ใครสนใจดูในลิงก์ได้ตะกร้าได้นะครับขอบคุณครับ